ครับวันนี้มาดูหน้าร้านบ่าวหวันครัวใต้ครับครัวเจ้าเจ้าวันนี้ ลูกค้าก็เริ่มเยียบๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี เมนูอาหารอยู่ มั่งพอสมควรนะครับ มาชมบรรยากาศในร้านครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับได้มา ต้อนรับ ผีจาก นครศรีนะครับ เป็นรุ่นปีครับเข้ามาอุดหนุนนะครับ บรรยากาศร้านมุ้เจ้าเจ้าครับ อันนู้นกับ
ลูกา
ลูกา ปาดเรื่องมาอย่างเดียวกับทุกวันนะนะกินแดดเรือครับ เออไอ้นี่ก็ถ้ามาอ่าถ้ามาจากเที่ยว
โปรโมทเลยไป นี่อะไรแกง
แกงปลาดุก
กัวปลาดุกกัวปลาดุก นี่แกงนอกไง อย่าได้ อันนี้ตำโนมูมาละ
เม็ดเร็ว
มดมด
อันนี้คั่วกลิ้งนะครับ
กัวกลิ้ง
หัวปลา
กัวปลาเด็ก
หัวปลาเลย
พี่ว่าพี่ว่ามาแต่ถ้ำพรรณรา
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ป่าดำนะครับเมื่อก่อนเราเรียกป่าดำ
อ่า อ่า อืม
เจอ
ทำไม่ทำมัน
ทำไมเป็นสิ้นเชื้อครับสิ้นเชื้อ
อืม
มาจากโคตรวันนี้ตีมาตึงนี้เลยแต่ว่าไอ้ยาดูดใบจาก
อืม นักเลงบางคนนะรุ่นไปจ้า
อืมห้าเนื้อไม่ได้ครับวันนี้วันนี้แกงเนื้อเม็ดเอ้ย แต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อเป็นเป็นไม่มีเนื้อที่เคี้ยวไม่มีครับ
อ่า ห้างรอกระท่อนเลยแล้ว
น่ารอกระทอดเลยแล้วครับ
อืม
ห้ารักไม่ได้แล้ว เห็นปลาแล้วก็คิดถึงความรักนะครับสมัยอยู่ที่ที่ก้อนเนาะ นี่ว่าหน้าทีม ว่าหน้า
คนคนใจดี
ใจดี เมื่อก่อนปลานี่ก้อนครับตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย
เกติเดช
เอาที่เด็ดว่าได้ลงอบตนะ
กึดกึดกึด นายกนะว่าต้องเล็กไหม
เอาลงนายก เออลงนายกแล้วนี้ ได้ตีตรงตลอดต้องมาตรงทำไมแหละได้ตีตรง
ไปไปเราทำลาน
เออ มันพอพอใส่แหวนยังล้อมันเดิมจะพอเลย อันนี้จะพอ บอดไส้นะจะพอบอดไส้
บ่ได้เป็ดตาปี
อ่าไปตับปีบอดไส้
อืม ไปแก่ใต้แก่ก้อนแก่ถ้ำพรรณราก็ไปแวะได้
นะครับผม
ข้างๆวัดธรรมกายแต่เจ๊งเลยวัดธรรมกายกับบ้าน
<laughs> ถ้าบื้อมันลองเจ้าอาวาสไปแล้วลูกลูกทิศที่อยู่ปรือแหละ
อืม
ถ้ำพรรณรานะครับ
มากรุงเทพก็มาน้องๆมากินข้าว
กลับเลยครับบรรยากาศ ลูกผีมากินไม่เลื่อนเลยข้าวจ้องโคม
กินร้อย มาดูด้วยกันเจ้าไปจ้าด้วย
มาจ้องตอนเออไหวจ้องตอนก็ไม่ได้มันไม่แล้วใช้แต่รักมันนี้
อืม
ใบไม่มี โลจริงอาจารย์
ออกคลิปแล้วพี่น้อง
น้ำหนักใช่ไหมครับคลิป
น้ำหนัก
อายุไม่ถึงหรอกนั่นแหละ
อายุไม่ถึงที่
ยังไม่ถึงครับทางช่องบ่าวหวันครัวใต้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจ ก็กดติดตามกด คอมเมนต์มาได้นะครับทางช่องบ่าวหวันครัวใต้ ก็อาจจะได้ มีคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อ ครับแล้วฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ